สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาลงทะเบียน whitelist นะครับบนโปรเจกต์ของ Solanium นะครับ วันนี้นะครับจะมีโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ FatMonks นะครับตัวนี้เป็น NFT นะครับตัวนี้ ก็คือเขาจะเปิดขายนะครับ NFT จำนวน 10,000 ชิ้นนะครับ ตัวนี้เนาะเป็นตัวมองนะครับ ซึ่งลักษณะ NFT เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เขานะครับ ก็จะมีตั้งแต่แบบหน้าตาเขาจะบอกนะว่าหน้าตาประมาณนี้มีโอกาสในการเกิดเท่าไหร่นะครับ ต้องเข้าแบบตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะครับว่าสีผิวนะครับ โอกาสในการได้ ถ้าเกิดเป็นสีนี้ก็ 0.02% นะครับโอเคนี่คือหน้าตาเนาะก็คือเพื่อนๆซื้อเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาแรนดอมเนาะว่าเพื่อนๆจะได้ตัว ในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งเขาเปิดขายเฉพาะ รอบแรกนะประมาณ 10,000 ตัวนะครับ นี่ประมาณนี้ จะเป็นสกอร์นะครับ ตอนนี้ ก็คือเขาเปิด รอบแรกไปแล้วแหละ อันนี้จะเป็นรอบที่2แล้ว นะครับ เนี่ยเขาจะบอก ประมาณนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่โปรเจกต์นี้เนาะก็ล็อกอินกระเป๋านะครับ เสร็จแล้วกดตัวนี้นะครับ Register นะครับ whitelist นะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ย stake เหรียญ Slim ไว้นะครับ ประมาณ 40,000 กว่า Slim เนาะผมก็ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วส่วนเพื่อนเนี่ยที่ ไม่ได้ stake นะครับ เพื่อนๆจะต้องมาลุ้นนะมาลุ้นใน social pool นะครับ ก็ขั้นแรกก็กดนะครับ จอยนะครับ Telegram กด Subscribe นะแล้วก็เข้าไปพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับ ก็กด next ได้เลย แล้วก็เนี่ย confirm เพื่อนๆก็จะได้ตั๋วนะครับลอตเตอรี่เนี่ยเป็น2ใบละต่อไปก็ Twitter นะครับ เขาบอกให้ไป follow นะครับ ตัวนี้ไว้ ก็แนะนำนะครับว่าให้ไป follow ไว้นะครับ follow เสร็จแล้วก็กด next ได้เลย ต่อไปก็ retweet นะครับ นี่ตัวนี้นะ retweet เสร็จนะครับ ก็ copy link นะครับ copy link นี่ตรงนี้ แล้วก็เอาไปใส่นะครับใต้นี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตั๋วมาทั้งหมด5ใบเนาะตั๋วก็มีสิทธิ์นะครับลุ้นซื้อนะครับ NFT ราคา 0.8 โซนะครับ ก็ถามว่าคู่แข่งเยอะไหมก็เยอะนะครับ ถ้าเราไม่มีดวงอ่ะผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ stake เหรียญสัก100 Slim ก็ได้ ตอนนี้ราคา Slim ก็ลงมามากแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ2นิดๆเอง2ดอลนิดๆนะครับ ก็แนะนำให้เป็น tier 1ก็ได้นะครับ เนี่ย100 Slim tier 1ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นอีก 15%นะ ก็แนะนำนะครับ ให้เอาสลิมมา stake นะ ส่วนผมก็เดี๋ยวจะ stake ขึ้นเป็น tier 5ให้ได้นะครับ ก็อีกนิดหนึ่งใช้อีกประมาณ 500,000เนาะไม่เกิน 500,000ขึ้นเป็น tier 5ละ tier 5ผมก็จะได้สิทธิ์ซื้อเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครติด ปัญหาอะไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ